สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยใส่แว่นกันแดดจะจำไม่ได้
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่งานนะคะ ก็ต้องแบบเข้าธีมนิดนึง น้ำ จุฑามาศนะคะ จาก ไอ ดี เอ็กซ์ Entertainment ค่ะ แล้วก็นักแสดงจาก B-Friend Series ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานและเลือกแว่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตื่นเต้นมากเอาจริงๆ อันนี้คือรุ่นที่น้ำเลือกเนี่ย คือใส่ได้ทุกวัน แต่จริงๆ คือแบรนด์เขาอะมีหลายหลายแบบอันให้เลือกมากมาย มีทั้งแบบแฟชั่นก็มีแบบ daily life ก็มีแต่ละอันคือสวยแล้วก็มี character มาก ใช่ แอบเมื่อกี้แอบไปลองอันที่พี่หมากใส่ด้วยนะ
อืมชอบไหมชอบไหม
ชอบมากค่ะ จริงๆ มีอีกอันหนึงที่น้ำชอบจะเป็นแบบออกแนวสี่เหลี่ยมเหมือน ออกแนวแบบแฟชั่นอวกาศนิดนึงใช่อันนั้นชอบมาก
อืมแล้ว แล้วจริงๆปกติเราใส่ค่อนข้างจะใส่แว่นอะไรอย่างงี้ออกงานออกพื้นที่แดด
ใส่บ่อยใช่ค่ะ โดยเฉพาะแว่นกันแดดก็จะใส่แบบเกือบตลอดเลย เพราะว่าอย่างเวลาเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็ใส่แว่นกันแดดเพื่อปกป้องดวงตาของเราด้วยจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะต่างๆ
ปกติเลือกแว่นยังไงบ้าง
หนึ่งคือเลือกแว่นคือเลือกที่แบรนด์สองคือจะต้องมีความเบาสบาย แล้วก็ต้องมี character มีดีไซน์ที่สวยงามค่ะ เพราะว่าอะไรที่จะอยู่บนหน้าเรามันต้องส่งเสริมให้หน้าเราดูดี อย่างเช่น แบรนด์นี้นะคะ นี่ อันนี้คือที่น้ำเลือกมาใส่ได้ทุกวันแน่นอน
อืม
อืม
วันนี้เขามีงานกิจกรรมประกอบแว่นด้วย ดี ไอ วาย
อืม
ไม่รู้ว่าน้ำจะได้จะจะได้แบบทดลองประกอบแว่นกับเขาดูหรือเปล่า
อยากลองดูนะคะ ไม่เคยแบบว่าเอ่อทำแว่นเองเลย แต่ว่าที่นี่มีก็อยากจะร่วม ดี ไอ วาย ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าโอเคฝาก แว่น
ค่ะก็อยากจะฝากเอิ่มแบรนด์
ตัวเอง
ic berlin นะคะ เป็นแว่นที่ทุกคนสามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็ส่วนแฟชั่นไม่ต้องกังวลไป เขามีหลายรุ่นให้เลือก แฟชั่นสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบดีไซน์ที่ล้ำสมัย วัสดุที่ดี แล้วก็ความเบาความทนทานนี่คือครบจบ ic berlin เลยค่ะทุกคน
อ่าโอเคมาพูดถึงงานเราบ้างล่าสุดเพิ่งไปเดินแบบมา
อืม ใช่ค่ะ เมื่อวานเลยเพิ่งไปเดินเอ่อ
อ่า
บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู นะคะ Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่สยามเซ็นเตอร์ตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก เอาจริงๆต้องบอกว่าจริงๆน้ำเป็น ถ้าถือว่าในวงการนางแบบหรือว่าเดินแบบ น้ำถือว่าแอบเป็น size mini เบาๆ อันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ้งพี่ป้อมที่แบบคอยผลักดันน้ำให้ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่น้ำชอบ
อืม
ใช่ค่ะ ส่วนงานเมื่อวานก็คือตื่นเต้นมาก ได้เดินรอบเดียวกับเอ่อเก่งฮลิตแล้วก็โยชิค่ะ ทุกคนน่ารักมากจริงๆอืม
ของเราเมื่อวานกี่ชุดที่เราได้ได้เดิน
เมื่อวานน้ำ เมื่อวานน้ำใส่ชุดเดียวค่ะ ใช่
แล้วเป็นไงบ้างนะแบบ แบบชอบไหมในการเดินแบบชุด แบรนด์ต่าง
ชอบ อันนี้ก็จะเป็นชุดเหมือนเป็น young designer ที่เป็นเอ่อน้องๆนักศึกษาค่ะ ก็ชุดที่น้ำใส่ก็จะเป็นเอ่อมีความดีไซน์ที่ เรียบง่ายแต่ว่าดูดีมีความเป็นแฟชั่นเบาๆ แล้วก็มีความสีชมพูอืมผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าพื้นเมืองของเอ่อจังหวัดทาง ทางนู้นนะคะ ใช่ก็พอใส่แล้วรู้สึกแบบชอบมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ชุดน้ำอย่างเดียวชุดคนอื่นๆเนี่ยก็มีความแฟชั่นจ๋าเหมือนกันที่เอาความเป็นผ้าไทยมาประยุกต์ทำให้เป็นแบบมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น
ๆอืมเรียกว่าแบบคือน้องๆเขาก็มี
อืม
การดีไซน์เสื้อผ้าแบบยุคใหม่ได้ดีมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วยังไงพุทธแล้วแบบนอกจากเดินแฟชั่นแล้วมีไปเทศกาลที่ต่างประเทศยังไงบ้าง
อ๋อ เพิ่งกลับมาจากเอ่อไต้หวันค่ะเกาสงค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ไปร่วม Music Fest ที่นู่นแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เอ่อ ทาง Music Center ของทางเกาสงอะค่ะร่วมกับรัฐบาลไทยในการจัดเอ่อ Music Fest นี้ขึ้นมาที่สถานสถานที่จัดก็คือจัดตรง harbor เป็นเอ่อเป็นท่าเรือ คือเรารู้สึกว่ามันเป็น vibe ที่ดีมากคือชื่องานชื่อว่า Let's Chill ใช่ไหมคะและชิลจริงๆเพราะว่าเราติดน้ำแล้วก็ในงานก็จะมีอาหารไทยมีเอ่อ มีดนตรีรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆด้วยคือมันครบมากแล้วก็เป็น vibe ใหม่ๆที่เราได้ไปสัมผัสแต่ว่าที่ดีใจกว่านั้นก็คือเราได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบ ศิลปินไทยที่ได้ไปร่วมโชว์ที่นู่นด้วยค่ะก็จะมีพี่ฮิวโก้ด้วยแล้วก็มีจากวงเวนแล้วก็มีเจสซี่เมฆแล้วก็มีน้ำก็ได้ feat กับพี่พัชชาด้วย
อ่า
สนุกมากสนุกมากๆแบบ energy พี่พัชชาคือสุดยอดมากค่ะ
แล้วเป็นไงได้แลกเปลี่ยน
อืม
เพลงของของเขาด้วยไหมหรือว่าเราต้องร้องเพลงไทยเราไป
เอ่อส่วนใหญ่เราจะเป็นเอ่อเพลงที่เราเตรียมไปค่ะก็จะเป็นเพลงของเราเนี่ยแหละค่ะใช่ก็ของน้ำก็มีไปร้องครั้งแรกด้วยก็คือเพลงขอเป็นแฟนเธอได้ปะเป็นซิงเกิลแรกของน้ำค่ะก็ไป perform ที่นู่นแล้วแฟนๆชาวไต้หวันก็ให้การตอบรับที่ดีมากแบบดีใจสุด
อ่า อ่า แต่แต่ยังไม่ถึงขนาดแปลงภาษาเป็นให้เขา
ๆยังค่ะยังยังแต่ว่ามีชื่อเพลงภาษาภาษาจีนชื่อเพลงว่าฐานเหรียญอ้ายปะแปลว่าขอเป็นแฟนเธอได้ปะแบบเป็นแฟนกันเถอะอะไรอย่างนี้ใช่
อย่าง อ่า อ่าเรียกว่าแบบ ได้ไปเทศกาลเพลงแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเพลงเพลงใหม่เรา
เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงน่ารักน่ารักเป็นเหมือนเพลงที่เป็นสื่อแทนใจว่าโอเคเราเรามีคนคนนี้อยู่แล้วเราก็อยากที่จะขอเป็นแฟนกับเขาตรงๆโดยผ่านข้อความที่เรียบง่ายมากเลยแต่ว่าทำนองแล้วก็เนื้อเพลงคือมันน่ารักมากค่ะมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าขอเป็นแฟนจะได้ปะจะดูแลให้ดีที่สุดเลยนะขอจับมือไว้ทุกเวลาไม่เจอเหงาอีกต่อไป
นี
นี่น่ารักมาก
่แล้วจะมี challenge ไหมมี challenge
มีเดี๋ยวมี challenge ใน TikTok แน่นอนค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีปล่อยเพลงแล้วเรียบร้อยแต่ว่า
ปล่อยเพลงแล้ว นะ
เอ็ม วี กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการ
อ่า อุบได้ไหมว่าใครเป็นพระเอก เอ็ม วี อะไรมีหรือเปล่ามีป่ะ
อุ้ยเรามีนางเอก เอ็ม วี นะสิคะเอ้ย
มีนางเอกแต่พระเอกไม่มี
พระเอกก็เราหรือเปล่า
อ่า ยังไงก็คือต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
จะปล่อยเมื่อไหร่เนาะคาดว่า
เอ่อเร็วๆนี้ค่ะน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้
อ่าแล้วมีผลงานอะไรอีกไหมนอกจากว่าเพราะเราซีรีส์เราเพิ่งจบไป
อ่าตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์จะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะก็เราก็กำลังซุ่มเตรียมตัว up skill อยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการแสดงเองการร้องเพลงเองหรือว่าทักษะในด้านอื่นๆด้วยค่ะเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในโปรเจกต์ต่อไปปีหน้าก็มีโปรเจกต์ให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของน้ำในทุกๆงานเลยนะคะตั้งใจมากๆช่วงนี้ก็กำลังเวิร์กช็อปค่อนข้างหนักเลยค่ะ
จริงๆแล้ว ลองมาหลายอย่างนะ
ใช่
ชอบแบบไหนมากที่สุดปะหรือว่าการการแสดงต้องมีที่หนึ่งอยู่แล้ว
หุย ใช่น้ำชอบการแสดงนะน้ำรู้สึกว่ามันการแสดงเป็นศาสตร์ที่ที่ ที่น่าสนใจมาก คือเหมือนเราได้ เอ่อเราได้ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ในชีวิตจริงเราไม่สามารถใช้ได้ผ่านตัวละครนั้นๆนะคะ ใช่อย่างเช่นเรารับบทเป็น สมมุติว่าเราเป็นมหาเศรษฐีอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ชีวิตความเป็นมหาเศรษฐีผ่านตัวละครนั้นๆได้ คือมันแบบ Amazing มาก ยิ่งเรายิ่งเราเวิร์กช็อปเรายิ่งรู้สึกแบบ ชอบมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆเดินแบบก็ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเดินแบบอีก
มีมีมีทางที่แบบเราจะดีไซน์ออกแบบชุดอะไรบ้างหรือเปล่า
อันนี้ต้องฝากคุณแม่นะคะ คุณแม่กุ้งคูนิต้าค่ะ คุณแม่กุ้งสรุดาอันนี้เป็นดีไซเนอร์
เออ เออพ่อแม่
เก่าที่แบบเป็น legend มาก
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไงแบบแบบให้คุณแม่ถ่ายทอดหรือว่ายังไงให้เรา ได้มีเป็น แบรนด์ของเราบ้างไหมอะไร
โอ้อันนี้ต้องต้องต้องเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้
แต่สนใจ
สนสนใจนะคะ มีแอบสนใจอยู่ เพราะว่าพอเข้ามาตรงนี้ก้าวเข้ามาตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเราเราชอบหลายๆอย่างมากๆเลย
หรือจะเป็นออกแบบเป็นพวกของกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ก็ได้ที่แบบที่ที่ออกมาเป็น
อื ม
shop
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องคุยกับเอ่อให้เป็นเรื่องของอนาคตว่าแบบจะ plan ยังไงต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรที่อยากจะทำอีกไหมนี่ก็ใกล้จะสิ้นปีละ
สิ้นปีอยากจะทำอะไรก็อยากจะทำทุกๆงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงเองการเดินแบบหรือแม้แต่ผลงานความแบบเพลงเองค่ะ ก็อยากจะทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดเลย เพื่อเป็นการตอบแทนแฟนคลับด้วยที่เอ่ออยู่กับเราตรงนี้แล้วก็เอ่ออยากให้เขาเห็นพัฒนาการแล้วก็ความทุ่มเทของเรามากๆ ว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เราพอจะทำให้กับแฟนคลับได้ภูมิใจได้
มีงานอีเวนต์อะไรอีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวตุลานี่มีฮาโลวีนมีลอยกระทงมี
อืม
มีแง้มแง้ม spoil ได้ไหมว่าน้ำจะมีกิจกรรมอะไรยังไงช่วงนั้นไหม
อุ๊ยเดี๋ยวจะมีงานใหญ่ปลายปีค่ะ ก็คือสยามเจโชค่ะ ใช่ ก็จัดเอ่อปิดสยามกันเลย แล้วก็เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่ไทยเลยค่ะ
อ่า
ปีนี้ก็คือจัดใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอนอืมมีทั้งแฟชั่น มีทั้งอาหาร รวมถึงเอ่อมีนักแสดงแล้วก็ศิลปินต่างๆ เข้ามาแบบมอบความสนุกต่างๆ มอบความสนุกให้ที่งานอืม
โอเคสุดท้ายนี้ฝากช่องทางติดตามคุณน้ำด้วยจ้า
ค่ะก็อยากจะฝากผลงานของน้ำนะคะ แล้วก็สามารถติดตามน้ำได้ที่ Water น้ำเจ ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลย แล้วก็มีทางเว่ยโป๋ด้วย แล้วก็ Red Note ด้วยนะคะ ชื่อว่าหวังจูเป่าค่ะ
โอเค
ใช่ แล้วก็ อีเวนต์ต่างๆ ตารางงานก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ ดี เอ็กซ์ Entertainment เลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ฟังเพลงก่อนเอาฝากเพลง
ช่วงนี้ฟังเพลงด้วยนะคะ ทุกคนชื่อเพลงว่าขอเป็นแฟนเธอได้ปะเป็นเพลงน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนใครที่ไม่กล้าจะแบบไปเผยความในใจอะไรก็ส่งเพลงน้ำไปให้คนคนนั้นได้นะคะ
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ